สวัสดีครับ พี่เพื่อนเพื่อน น้องๆเพื่อนสมาชิกทุกคนนะครับ วันนี้ก็ มีของมาให้ดูนะครับ กำลังที่ผมจากกลับจากกรุงเทพมหานครวังบุรพาครับ ไม่บอกก็คงจะรู้ครับ ผมกลับไปได้มาครับ คือเจ้า Cz เนาะ ก็คือ วันนี้เป็นวันอังคารที่สิบเอ็ดเดือนเจ็ด ขึ้นห้าค่ำครับ เป็นเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบห้านาทีครับที่ผมทำคลิปตอนนี้นะครับ หลังจากที่กลับมาสิ่งที่เฮาได้มาจากร้าน ผมก็ขึ้นรถมา และนี่ก็คือผมจะใส่กระเป๋าของผมมาเองนะครับ ห้างหุ้นส่วน จำกัดปืนรอยัลไฟอาร์มนะครับ ถนนบูรพาแขวงบางบูรครับบูรพาภิรมย์ครับ เอกสารคุ้มปืนครับ ครับเพื่อเจ้าหน้าที่เขาถามหาเนาะระหว่างที่เขาเดินทางมานะครับแต่ผมก็ได้ซื้อกระสุนหนึ่งร้อยนัดครับ กลับมานำกระสุนแถมอยู่ในกล่องนี่ครับ อันนี้ที่ซื้อที่ตัวมาครับ ของซื้อเพิ่มเติมก็คือเป็นแมกกาซีนเหล็กขนาดบรรจุ จุดสองสอง แอล อาร์ ขนาดบรรจุสิบนัดครับสิบนัด ซื้อมาอีกตัวหนึ่งครับ โอเค ต่อไปนี่คืออยู่ในกล่องนี้นะครับ ก็คือที่อยู่ในกล่องนี้ก็จะคือของที่มากับปืนที่ร้านให้มาครับ มีอะไรบ้างไปดูกันเลย Let's go Let's go อันนี้ก็คือจะเป็นกระเป๋าครับกระเป๋านวมนุ่มครับ ถอดเลยแกะสดๆร้อนๆพี่น้องมึงพร้อมกันเลยนะครับ แกะลงไปเลยเนี่ย แกะลงไปเลยโอ้ห่อมาดีครับ ทางร้านแพ็คมาอย่างดีเลยครับ เดี๋ยวเอาพี่น้องบ่ปาดมือ ต้องตัดช่วย ครับ ผมได้สั่งจองอีกร้านหนึ่งก็คือเป็น Cz ห้าหนึ่งสองผ่านท้ายไม้นะครับผ่านท้ายไม้ไม้วอลนัท ลำกล้องขนาดยี่สิบนิ้ว ขนาดบรรจุแมกกาซีนห้านัด ผมสั่งซื้อผมได้วางเงินมัดจำไว้ หกพัน บาทนะครับ แล้วก็ได้ เลิกมัดจำเพราะว่าผมไปเห็นกระบอกนี้ครับ ผมก็เลยหาวิธี ทางร้านเขาก็จัดการให้ครับเพราะว่าร้านทุกร้านอยู่ในหันส่วนส่วนหลายคือเป็นร้านในเครือข่ายครับ นี่นะครับ สำหรับนี่แต๊บนี่ผมมีหยัง เห็นไหมพี่น้องพับเข้ามาก็ใส่ปืนได้ปกติครับออกไป ครับ ไม่โยนหรอกครับ <laughs> ผมจะขอกินนะครับ หยิบไปเลย ได้ซื้อปืนกระบอกนี้มา ราคาหนาล้านนะครับบริษัทสวัสดิการครับ เป็น Cz ห้าหนึ่งสอง Tactical ใกล้ขนาดแข่งขันครับ ความแม่นยำบ่ต้องห่วงนะครับ ถึงขนาดแข่งขันเลย เป็นปืนยาวเดี่ยวลูกกดขนาดจุดสองสอง แอล อาร์ แมกกาซีนที่ให้มากับปืนก็คือ ยี่สิบห้านัดครับ แมกกาซีนแม็กยาวยี่สิบห้านัดยี่สิบห้านัดนะพี่น้อง จะเป็น ชิ้นส่วนนี่เป็นอลูมิเนียม ชิ้นส่วนตัวปืนเป็นอลูมิเนียมครับ โครงปืนเป็นโลหะครับ นี่เนาะ โอ้ยกล่องบ่เต็มครับ ปรับได้ป่ะนี่ โอ้ ของตัวก่อน เราก็จะได้ดูพร้อมๆกัน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเปิดครับ เปิดเลย ตัวนี้ว่ามันก็เปิดไปเลยแล้ว ปึ๊บ ยังติดเกรน ติดมากอย่างดีปวดโผ ไปเลยเลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บ อุปกรณ์ที่แถมมากับตัวปืนก็จะเป็นแส้ครับ เป็นแส้ประมาณนี้ครับ ล่าง เห็นไหมครับเห็นไหมครับพี่น้อง ก็พี่น้องจะไม่เห็นหน้าผม อ่าเห็นนิดนึงครับ แล้วก็ทางร้าน แถมลูกกระสุนมา ก็คือหัวกระสุนสี่สิบเกรนหัวทองแดง ความเร็วกระสุน หนึ่งพัน สองร้อยห้าสิบห้า ครับความเร็วกระสุน แถมมาหนึ่งร้อยนัดนะครับ เป็นอากิล่าครับอากิล่า อากิล่า เรียกอากิล่ากล้องสีนี้ครับครับ หนึ่งร้อยนัด แล้วก็จะมีผ้าเช็ดปืนครับผ้าเช็ดปืน ครับ แล้วก็จะมี น้ำยาครับ น้ำยาเนี่ยผสมน้ำยาหยอดปืนเช็ดปืนล้างปืนครับ แล้วก็ แมกกาซีนเป็นแม็กกล้วย เป็นพลาสติกเป็นโพลิเมอร์ครับ ยี่สิบห้านัดครับ และพระเอกของเราก็จะอยู่แบบนี้ครับแถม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  ขออนุญาตครับ อยู่แบบนี้เลยเด้อนี่ ปึ๊บ มาแล้วมาแล้วมาแล้วครับ นี่นะครับ ลำกล้อง มีการคาวลำกล้องครับกับฝาเกลียวครับ สำหรับใส่ของแต่ง ใส่ท่อลดแสง ลดเสียงกับอุปกรณ์ติดนะครับผิดกฎหมายในประเทศไทยครับ แล้วก็ ตัวปืนก็จะเป็น พานท้ายยืดหดได้ครับ เอา คือบอก ของไม่เนี่ย ครับ หนึ่งสองสามสี่ห้า สุด หนึ่ง หนึ่งแล้วสอง สาม สี่ ห้า หก ปรับได้ประมาณหกระดับพี่น้องแล้วแต่ความมักนะครับ ปรับได้ประมาณหกระดับ ตัวปืนโค้งปืนตัวนี้ก็คือ upper lower พวกนี้มันจะเป็นอลูมิเนียมครับ เป็นปืนเหล็กครับ รางพิคาที่นี่ยี่สิบมิลครับให้มาข้างบน รางพิคาที่นี่ตัวนี้ยี่สิบมิล ครับรางยาวๆเลยครับบ่มีศูนย์ครับ ศูนย์หน้าหลังไม่มี ก็จะเป็นจุดสองสอง แอล อาร์ กึ่งอัตโนมัติครับ ให้มาพร้อมกับแม็กยาวยี่สิบห้านัดครับใส่แม็กเข้าไป เขาก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ โอเค ครับ ระบบลูกเรือนนะครับ อ๋อตัวนี้ เป็นอะไรกุ๊กกุ๊กกักกัก เซฟอยู่ข้างหลังครับพี่น้องเซฟตัวนี้ ผลักกลับไปผลักกลับมา ก็ใส่ได้ครับ ครับ ประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็คือ safe safe ครับ ผลักซ้ายมาขวาคือ safe ตอนเขาจะยิงก็คือผลักขวาไปซ้าย ไกจะทำงานเลยครับตอนนี้ ขึ้นลำแล้วครับ อันนี้คือ safe ครับ เอา นิ้วโป้งมือขวาเขาผลักไป safe จะทำงาน ปลด safe ก็คือนิ้วชี้ปั๊บ ครับเนาะไกคมครับพี่น้อง ลองอีกที่หนึ่งครับ เห็นไหมครับ ระยะการลากไกเหนี่ยวไก ดูเลยคมครับ ไกนิ่มคมเบาไกของงามย่อมย่อมรับเลยว่าไก CZ เนี่ยตัวนี้เนี่ย สมแล้วครับที่เป็นปืนใส่แข้งครับ เขาเหนี่ยวไกนี่โดยที่ว่า ลากมานิดนึง เขียนหนึ่งนะครับพี่น้องสังเกตเห็นนิ้วมือปะเห็นไหมครับ ลากออกมา ลัดหน่อยได้เนี่ย นี่ ยอมรับเลยครับโอเคเนาะ ต่อไปนี้เดี๋ยวผมก็จะได้ จับใส่อุปกรณ์นะครับแต่ว่าขาขาขาตั้งกล้องสั่งไว้ยังยังมาพอถึงครับ ก็ใส่ไว้ทอที่ใส่ได้นะครับเดี๋ยวก็จะได้อัปเดตให้พี่น้องเข้ามืออีกที่หนึ่งนะครับ ก็จะไปลองครับ เมื่อกี้ก็โทรไปถาม พี่ประหลัดเขาบอกว่า ลองได้แต่อย่าให้รบกวนใคร เออผมผมลืมบอก เป็นยางครับตัวนี้เป็นยาง ยางดีครับข้างล่างเป็นขีด เป็นขีดกันกันมือเขาลื่นแบบนี้จับแล้ว ผมรู้สึกโอเคอยู่ครับ ก็มันก็จะได้ฟิวแบบ แบบนี้นะครับ จะใส่กล่องมันก็จะพอดีครับ เนี่ย รางยาวพิคาทินี่ครับ แบบนี้ครับ ก็คือ เออเดี๋ยวจะลอง ใส่แมกกาซีนใส่ละ ลองใส่แม็กซิมนัดกันนะพี่น้อง จะดูหล่อดูสวยขนาดไหน ผมรู้สึกแม่งเงา ผมบ่ใครมักครับผมมัก ให้มันโผล่ขึ้นมานิดนึง นี่ครับ แมกกาซีนสิบนัดแม็กตัวนี้เป็นแม็กเล็กนะครับซื้อครับ กด ครับ ใส่ ดูประมาณนี้ครับ ปึ๊บปึ๊บ งามมาพี่น้อง ครับ กึ่งอัตโนมัติ โอเคแล้วครับบ่อยากซับเหรียญร้ายครับ กลัวเข็มแทงจะนวลไปถือ กับขอบลังเพิ่งมันจะเฮ็ดให้ ของก็เสียหายได้ตัวนี้ก็เป็นพลาสติกครับ พลาสติกแข็ง ลายตรงก้น มียางหนึบๆกันเลื่อนนิดนึงกันเลื่อนกระชับหัวไหล่เขา ประมาณนี้ครับคร่าวๆ โอเคคงทน ถือว่าเป็นมรดกให้ลูกให้หลานครับ อาจจะอยู่ได้นานนะครับเพราะว่าบ่มันปืนพลาสติกครับ มีพลาสติกหรือโพลิเมอร์ไม่กี่ชิ้นรางที่คาตินี่เป็นโพลิเมอร์ พวกนี้เป็นเป็นพลาสติกเป็นโพลิเมอร์ครับเอาไทยเย็นฮอตตัวนี้ เปอร์โลเวอร์นี่เป็น นี่โลหะครับ นี่ก็มี พลาสติกบางๆอยู่ตรงนี้นิดนึงก็เป็นหยัง แต่ว่าโค้งโค้งชิ้นนี้เลย ว่างๆเดี๋ยวจะถอดให้มึงครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะ รีวิวถอด ให้มึงครับ โอเคนะครับก็อย่าลืมนะครับธรรมเนียมช่องน้อยๆซอยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์กดกระดิ่งการแจ้งเตือนครับช่องน้อยๆฝากไว้ในว่าบ่วางใจสุดท้ายนี้ผู้ใดก็ของมึงคลิปนี้ ก็มีแต่ความสุขความเจริญครับสุขสมหวัง เฮงๆปังๆลำๆด้วยๆทุกคนครับ เอฟ ซี อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนครับ สวัสดีครับ